เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ช่องผมครับ TT gamer channel นะครับ Gamer สาย Racing นะผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ride 3นะครับผม เนื่องจากว่าเกม Ride 4เนี่ยมันใกล้จะออกแล้วนะครับผม ผมก็ต้องรีบมาเคลียร์นะครับผมให้มันจบๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรถดีกว่าผม แล้วก็สนามนะครับผมที่ว่าผมจะเล่นสนามไหนนะครับ นี่ที่ผมเตรียมไว้นะครับผม ในสนามนี้นะผม รถที่จะได้นี่คือ Yamaha นะผม ตัว Endurance นะครับผม R2 นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันครับผมว่าเราจะเอาคันไหนมาลงแข่งกันดีครับผม ตัว Racing นะครับผม แล้วมันครับไปใช้ Racing นะครับ คันไหนดีวะ นี่ต้องไป Modify นะผม นี่ครับ ผมว่าเอาคันนี้ดีกว่าผม Suzuki ครับผม ไม่ค่อยได้เล่นนะผม Suzuki เราต้องจัดซะหน่อยนะผม ก็หายหน้าหายตาไปนานนะผม ก็ผมก็เองก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกมนะผม ก็เล่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะผมแต่ก็คือไม่ได้เล่นเนี่ยไม่มีเวลามาทำคลิปด้วยนะผม ก็วันนี้ก็โอกาสดีนะผม ก็มาทำซะหน่อยนะครับผม <laughs> คนที่ติดตามมานานนะผมก็ยังอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ยังคอยดูผลงานของผมอยู่นะผม มาครับ สนามนี้ผม เดี๋ยวเราไปเซ็ตรถหน่อยครับผม ต้องเซตเกียร์ก่อนครับผม เราเน้นต้นนะครับผม ไปเอาครับ let's go อ้าว สนามนี้ครับผม มันไม่ได้แข่งนี่หว่า ทำ time attack นะผม 5 ดาวนี่คือที่1 นาที 44ครับผม เอาละครับ ไม่เล่นนานผมมาดูว่าเราฝีมือตกหรือเปล่าครับผม นะครับโค้งตัวเอสครับ ปั๊บ ครับ แน่นอนครับผมยังได้อยู่ครับผม แต่ผมรู้สึกว่าไลฟ์ภาค4นี่ รู้สึกจะเล่นยากนะครับผม เราต้อง ซ้อมไว้ก่อนนะผม ก่อนที่ไลฟ์ภาค4จะมานะผม เอาละครับ เอาแล้ว แน่นอนครับ สวยงามครับ สวยครับ พูดถึงซูซูกิต้นมันจัดครับผม ค่อนข้างเล่นง่ายครับผม ขอทีเดียวผ่านเลยวะ ขอทีเดียวผ่านเลย หลุดหน่อยๆครับผม ครับของตัวเอส ครับ มีเต็มที่ครับผม เบรกครับเบรกครับเดี๋ยวไม่อยู่ครับ สวยงามครับผม ทันป่ะวะเนี่ย ของตัวเอสครับ ของตัวเอสครับมับ มับ สวยครับ ทีเอ็ดทีสองทีสามทีสี่โอ้ไม่ทันครับผม ต้องวิ่งอีกรอบนะครับผม ได้แค่ อันดับที่2ครับผม3ดาวนะครับ ต้องทำให้เร็วกว่านี้ครับ แน่นอนครับ ต้องเร็วกว่านี้ได้ครับ แน่นอนครับ ลุ้นอีกทีครับผมว่าจะทำได้ไหมครับ ยี่เลยไปนิดเดียวเองครับผม ครึ่งวิครับผม สวยงามครับ ของตัวเอสครับผมของตัวเอสตัวเอสมาครับพิกามา แน่นอนครับ โอ้โหลุ้นมากครับผม ตื่นเต้นครับ เฮ้ยเฮียหลุดยากครับไอ้เฮีย เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ สวยงามครับ เอาละครับของตัวเอสอีกแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บแน่นอนครับ เอาสวยๆครับผม39 40 41 42โอ้โหได้ครับผมแหม เป็นที่น่าพอใจครับผม เอาเป็นว่า เดี๋ยวสนามต่อไปนี่เราไปหน้าแท็กนะผมหน้าสนามเลยครับ โอ้โหสนามนี้ครับผมฝนตกเลยครับผม ไม่ถนัดเลยครับผม เอาว่าไปเลยดีกว่าผมเราเน้นต้นมากไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะล้มสะบัดนะผม ไปแบบ ไม่ต้องเซตนะผม ถ้าเราไปเซตต้นมากอาการสะบัด อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับสนามนี้ครับผมโดนิงตันนะผม เอาละครับโค้งแรกครับ ออกตัวแม่งโดนแซงครับผม ไล่คืนครับ ไม่ได้เซตครับผม เอาละครับแซงครับผม แซงรัวครับเอาคืนครับ ที่หนึ่งแม่งเร็วเลย Honda CBR ครับผม Double R นะครับผม ตัว SP นะครับ นี่ยามาฮ่าแซง นะครับโค้งตัว S ครับโค้งตัว S ครับเราถนัดครับผมเราถนัดครับมีรถกระบะโอ้โหแดกยากครับผมหิว โอ้โหแม่งเร็วว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาครับ แซงได้ไหมโอ้ยไม่ได้ครับ โค้งนี้ครับผม โค้งนี้ครับ เสียบได้ไหมเสียบได้ไหม ยังไม่ได้ครับ ใครว่า CBR ไม่แรงครับผม เอาละครับได้แล้วครับโค้งนี้ครับเอ้ยอย่ามาสะกิดกูเดี๋ยวล้มไอ้ห่า นะครับ สวยงามครับ สนามนี้เราค่อนข้างถนัดครับผม เพราะแม่งตั้งแต่ ภาคแรกครับผม โดนิงตันนะครับผม ไอ้แต่มันก็จี้ตูดไม่เลิกเลยครับผม พลาดมานี่มันแซงแน่ครับ เราต้องเข้าลายสวยๆครับ นะครับโค้งลงเนินครับไอ้ทางตรงลงเนินครับ เบรกหนักๆครับผมต่อด้วยโค้งตัว S ปั๊บไอ้เหี้ยเล็มหญ้าอีกแล้ว อะไรวะสองรอบแล้ว เบรกครับเบรกครับลงเนินครับ แน่นอนครับ เอาครับอีกรอบนึงครับผม เริ่มทิ้งระยะไปนะครับ ต่อมาครับ ตื่นเต้นว่ะ เสียวล้มด้วยครับผมเวลาเบรกหนักๆเนี่ยเอ้ยโอ้ย สายสะบัดหน่อยนึงครับ แรงจีตูดไปแล้วครับผม สะบัดนิดเดียวครับผมแม่งตามทันเลย เอ้ยอย่าแซงไปแล้ว เราสุดท้ายแล้วเอาคืนได้ครับ เอาคืนครับเอาคืนครับ เอาลายเนียนๆครับผม เอาครับ เลยครับผม ตัวนี้ครับผมขอไม่หลุดรอบนี้ขอไม่หลุดนะครับอ้าว ไอ้ยังจะเล็มหน่อยอีก เอาเบรกครับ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 เอ้ยบาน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  เอ้ยเอ้ยมีกระแทกครับผม ครับ ของสุดท้ายครับ ครับทางตรงสุดท้ายพิ้วแน่นอนนะผม ว่าจะชนะได้นะผม เราไปต่อที่สนามต่อไปนะครับผม สนามเอาเทมปาร์คครับผม ไปดีกว่าผมไม่ต้องพูดทำเพลงครับผมไม่ต้องส่งไม่ต้องเซ็ตแล้วครับผม สนามนี้นี่ จะเป็นสนามที่มีแข่งในรายการ BSB นะผม ยุโรปนะครับผมซูเปอร์ไบค์นะครับ สนามพวกนี้มันค่อนข้างแคบนะผมว่า ไม่เหมือน MotoGP สนามกว้างครับผม นี่มันสนามแบบ track แบบ old school ครับผม track ยุคเก่านะผม โอ้โห AI นี่เลื้อยกันเป็นงูแล้วผม กระดึกกระดึกกันใหญ่ครับโอ้โหเราแซงรัวครับ ครับ หนาแม่งแคบครับผม ต้องแบบ มือนิ่งๆเลยครับผม เอาครับของตัวเอส CBR แล้วผมเป็นที่นำที่หนึ่งครับ สนามแบบนี้นี่เข้าทาง CBR อุ้ยล้มไปเลย <laughs> เหยียบไปตั้งใจ <laughs> กิ้งเลยครับผม กระเด็นเลยเอาเหี้ยเราแม่งเสียหลักเลย นี่ฮะ โอ้โหสงสาร CBR ชนกระเด็นเลยผม เฮ้ยโอ้แม่งเสียบแสงครับ ดูกติครับผม V4 V4 ครับ ไม่ยอมครับ แม่งไปจนได้ครับผมขอคืนดิวะ ไม่ยอมครับ เฮ้ยเหี้ยกระแทกครับผม ได้แล้วผม แทงได้แล้ว เบาครับเบาครับ โอ้โหแม่งเสียบโค้งไรใน เฮ้ยเกือบหลุดครับ เกือบหลุดเกือบหลุด ให้กลับมาครับ ใครจะไปยอมครับผม คนบ้าขี่ซูครับผม คนบ้าขี่ซู ค่ายนี้จริงๆมันมีฉายาครับผมไม่ใช่แค่คนบ้าขี่ซูมันเป็นอีกค่ายหนึ่งคือเรียกอีกฉายาหนึ่งว่าอะไรค่ายทำเพื่อแม่ครับผม ค่ายนี้ต้องไปดูประวัติซูซูกิครับผมเราจะรู้ว่าค่ายนี้เขานี่ทำเพื่อแม่จริงครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมเกี่ยวกับล้มจนได้ครับ เอ้ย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 อาพิเลียแซงโอ้โหแซงสองเลยครับ อาพิเลียกับนอตันครับผม หลุด แซงสองแล้วครับผม เอาวะ เอาวะ ขอคืนครับ ขอคืนครับ อาพีเดียครับผม RFV4 ครับผม RFV4 ทำไม่ได้รอบสุดท้ายแล้วด้วยครับเรื่อง จะแซงได้ไหมเนี่ย โหแท็กแม่งสุดยอดเลยว่ะ ขึ้นเนินลงเนินนะผม แล้วแม่งแคบด้วยครับ เอาวะโค้งนี้ครับผมโค้งถนัดเราครับวับ มันก็เร็วเหมือนกันครับ มันก็พลิกเร็วเหมือนกัน เอาเว้ยเสียบได้ครับ หนีครับผมหนีครับ เอ้ยแม่งจี้ตูดครับ นี่โค้งนี้เราไม่ถนัดครับผม เนี่ยอีกโค้งนึงครับผม แม่งจี้ซะ เสียวเลยครับผม หนีครับหนีครับ หนีครับผม ไหนสุดก็ทำได้ครับผม โอ้โหสู้ยิบตาเลยครับสนามนี้ โอ้ย เจอต่อทีสนามหน้าครับผม ต่อเนื่องเลยครับผม ครับสนามนี้ผมมาตูเดโม่นะผม โอ้ยสนามนี้ ศึกนี้จะเป็นแข่ง time attack นะผม มาเราไปดูนะผมว่าเราทำได้ไหม ขอแบบ take เดียวผ่านไปเลย take เดียวผ่านนะผม ทริปนี้สั้นๆหน่อยครับผม ครับ มาดูกันว่าเราจะทำ take เดียวผ่านได้ไหม ครับเบรกครับเบรกครับเบรกครับ สวยงามครับ สวยงามครับผม แต่ไลท์2นี่เท่าที่ผมดูมานี่ของ ต่างประเทศเขาเล่นตัว demo กันมานะผม ตัว beta ผมว่าแม่งยากว่ะ ผมว่ามันยากกว่า MotoGP 10 เอ้ย20อีกนะ ผมเองก็ไม่เคยเล่นนะครับ MotoGP 2020 แต่เคยเห็นเขาเล่นกันนะผมน่าจะยากผมเล่นแต่ภาค19นะ ถ้าใครอยากดูผมเล่น MotoGP 19 ก็คอมเมนต์มานะผม ไม่แน่ผมเกมไลท์4ผมอาจจะแบบว่าตัดเอาเฉพาะสนามสุดท้ายนะ ของแต่ละ quest อะ แล้วมาดูนะว่ารถมีรุ่นอะไรกันบ้างนะผม หรือไม่งั้นผมอาจจะเล่นแบบทีเดียวตัดจบไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันผมดูว่ามันจะทำทันหรือเปล่าเหลือเวลาแค่3วันนะครับผม3วัน4วันนะครับผม สวยงามครับผม น่าจะได้นะเทคเดียว ได้ไหม36 37 38 39โอ้โหทีเดียวผ่านไปเลยครับผม โอ้โหให้มันจบๆไปครับผม แน่นอนครับผม ฮะ ไปต่อเลยครับผม มาครับผม สนามแม็กนี่คอร์สนะผมเรามาอะไรฝนตกอีกแล้วครับ <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ชอบเลยผมสนามเปียกๆนะผมเวลาเบรกมันเสียวนะครับไปดีกว่าครับผม ไม่ต้องทรงไม่ต้องเซตครับ ไปเดิมๆเนี่ยผม ไปแล้วครับ แน่นอนครับ ไม่หลุดครับผม เสียวมากเลยอะ ฝนตกเวลาเบรกนี่แม่งเสียวหน้ามันแทดครับผม หน้ามันพับ โอ้ย จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เอาครับเอาครับโค้งนี้ครับผมแซงได้กี่คันครับ แซงได้หลายคันครับผม ขึ้นที่5ครับผม เจอดูตีครับผม V4 ครับ V4 แล้วไงครับ V4 แล้วไง เอ้ยชนกับ CBR ครับ ที่4ครับ ดูปกติแม่งเยอะเหมือนกันไหม ข้างหน้าเราเป็นรุ่นอะไรเอ่ย อาร์วีเลียครับผม RFV4 ครับผม พูดถึงซูซูกิมันต้นมันจัดอยู่นะผมเลยไม่เซ็ตนะครับผม มันก็หนีเราไม่ออกครับผม โอ้ตัวเอสครับปั๊บเอาละครับเสร็จแล้วครับเราถนัดครับ แซงไม่ได้ครับ พลิกมาครับ โอ้โหดูว่าทางจะยากครับผม ผีผ่าไม่ได้ครับผมขี้เกียจ restart ใหม่ครับผม AI เก่งมากครับ พีเรียแม่งก็แรงครับผม เครื่อง V4 ครับ เฮ้ยท้ายสายครับท้ายสายครับท้ายสายครับ บานครับ เอาครับโค้งนี้ครับตัวเอครับฟ้าบ โค้งแบบนี้เราถนัดอยู่แล้วครับผม ได้กินในโค้งนี้ครับผม โอ้โดนคืนครับ เย้ย แย่แล้วครับผม จะทันไหมเนี่ย เอาละครับตัวเอสเสร็จเราครับผม โอ้ไม่เอาคืนอีกแล้ว รัดหน่อยหนึ่งครับผม <laughs> ไม่โดนแผ่นแนวครับ เหลือคันเดียวผมข้างหน้า เลยครับ สวยครับผมโค้งนี้แหละมึงเสร็จกูแน่ปั๊บพลิกรถไวปั๊บเป็นไงล่ะไอ้ดูกติ ภาคหน้ามี 4R นะมี V4R ด้วย ไม่ใช่ตัว V4S นะผมเป็น V4R แล้วผม เฮ้ยแม่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยรอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โหดูตีแม่งแรงว่ะ ขับลายเดียวกับเราเลย <laughs> อ๋อครับโค้งนี้โอ้โหติดแม่งอีก เฉยตื่นเต้นวะ โอ้ยไม่ได้อีก ของ10แล้ว นะครับผมโค้งตัวเอสอีกทีครับเราไม่ได้เอาให้ได้ครับ เอาให้ได้ครับโอ้โหติดมิกามา เกี่ยวกัน ครับ บางลายไว้ครับบางลายไว้ครับบางลายไว้ครับ ซูซูกิก็ไม่ได้ให้หยอกหยอกแล้วครับผม แรงเหมือนกันครับ ค่ายคนบ้าครับผมสู้เพื่อแม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง สู้เพื่อแม่อยู่แล้ว ของตัวเอสสุดท้ายครับผมเอสสุดท้ายปั๊บ แน่นอนครับ <laughs> แน่นอนนะผม โอ้โหเหนื่อยผมสนามนี้แน่นอนครับสนามฝนไม่ค่อยถนัดด้วยผม เสียวล้มยิบหาย เราไปดูรางวัลกันดีกว่าครับผม ใช่เหรอวะน่าจะใช่ผมน่าจะเป็นสนามสุดท้ายนะ น่าจะเป็นรางวัล ว่าน่าจะได้รางวัลแล้วแหละ ยามาฮ่าผม R1 นะผม Endurance นะครับR2 นะครับผม ประเภท R2 นะผม ไอ้คันที่เราแข่งนี้เป็น R1 นะผมเป็นประเภท R1 นะครับ มันจะเป็นตัว Racing อีกแบบนึงครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Endurance ไว้แข่ง Endurance นะผม เอาไว้แข่งสนามกลางคืนได้ผมตัว Racing ตัวนี้ ครับสวยงามนะผม ว่าจะได้มาครับผมเหนื่อยจริงๆครับ สวยครับผม ผมนี่ไปดูไลฟ์ภาค4มาผมไหนๆก็ไหนๆก็ตื่นเต้นนะผมอยากเล่นมากเลย แล้วก็ผมว่ามันยากมากจริงนะใครที่เล่น MotoGP 20 อยู่ก็ซ้อมๆมานะผมหรือเล่นไลฟ์3อยู่ก็ซ้อมๆมานะครับเพราะว่าฟิสิกส์มันจะยากผมขนาด สำนัก ที่เขาเล่นเกมรถแข่งนะผมโดยตรงนะครับ แนวมอเตอร์ไซค์ครับเขาไปลองเล่นกันนี่ผมเห็นเขายังกลิ้งกันกระจายครับผม อันดับที่1นี่ถือว่ายากครับถ้าเล่น AI แบบยากๆนะผม เขายังล้มกัน ระบบช่วงล่างมันฟิสิกส์มันปรับปรุงนะผม เหมือนเขาไปดีลกับยามาฮ่ามาผมในการพัฒนา Ride ภาค4นะผมปรับปรุงใหม่หมดเลยนะผมมันจะทำให้แบบว่า feeling ในการขับนี่มันจะว่าสมจริงขึ้นนะผมหวาดเสียวขึ้นครับผม ทุกอิริยาบถในการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยปรับปรุงมาใหม่ครับผมค่อนข้างดูแล้วน่าตื่นเต้นนะผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ไม่มีแล้วผมใครที่ดูมาถึงจุดนี้ก็ น่าจะกด Subscribe กันได้นะผมแต่ชอบมากก็กดไลค์นะผมและส่วนใครที่มีเวลาเยอะผมก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะผมทำเอาไว้เยอะพอสมควรนะผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปได้นะครับ และส่วนใครที่ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมทำเอาไว้มากมายหลายคลิปนะครับสำหรับแนว Racing Biker นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ